สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ iconsiam มาที่ร้าน GreatHarbour ค่ะ ร้าน GreatHarbour ก็ตั้งอยู่ที่ชั้น หก ของห้าง iconsiam นะคะ ซึ่งทางร้านจะมีรอบการทาน สอง รอบนะคะ ก็รอบแรกจะอยู่ที่ช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองครึ่ง แล้วก็รอบเย็นจะอยู่ที่ช่วงห้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มค่ะ โดยมาถึงเนี่ยทางร้านจะมีการให้แยกแถวสองแถวนะคะ ระหว่างคนที่ walk in เข้ามากับคนที่มีการจองมาล่วงหน้า ซึ่งวันนี้จำจองมาผ่านแอป HungryHub อีกแล้วค่ะ
สองที่ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่พามาแบบนี้ นี่บรรยากาศก็จะเป็นที่นั่งมีหลายโซนมาก ที่นี่ตกแต่งอย่างหรูหรานะคะ กว่า สี่ร้อย ที่นั่ง โซนอาหารเขาก็จะกระจายตามมุมต่างๆนะคะ ก็ใหญ่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการจัดโต๊ะเนี่ยคือเราจะมาเป็นหมู่คณะ อยากแยกโซนส่วนตัวมาสองคนหรือมาเป็นกลุ่มเป็นครอบครัว ก็มีบริการไว้ เอ่อ หลากหลายเลย ที่เป็นโต๊ะที่อาจจะเหมาะสมกับเรา โอเค วันนี้เราได้โซนที่นั่งที่เป็นอยู่ตรงกลางของร้านนะคะ station แรกนะคะ เริ่มตั้งแต่ เอ่อ station ที่เป็นซีฟู้ดนะคะ มีหลากหลายเลย station นี้เป็นซาชิมินะคะ มีปลาทูน่า มีปลาซาบะนะคะ มีแซลมอน มีปลาอุซิมิได แล้วก็มีปูอัด ซูชิเขามีหลากหลายมากเลยนะคะ สีสวย น่ารับประทานปลาไหลก็มี ตัวที่เป็นพรีเมียมก็ต้องเป็นตัวนี้เลย เป็นซูชิวากิวนะคะ เขาก็จะทำวางไว้ให้แบบนี้เลย ถัดมาอันนี้ก็เป็นโซนของเทมปุระค่ะ ก็มีตั้งแต่ตัวนี้เป็นเทมปุระผักนะคะ มีเทมปุระที่เป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นกุ้งเทมปุระค่ะ นี่แล้วเขาก็จะมีน้ำตัวหัวไชเท้าบด แล้วก็ตัวขิงใส่ไว้ให้แบบ ตรงนี้เป็นส่วนของกุ้งเผา กุ้งเผาสั่งได้ไม่อั้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ เต็มเต็มเตา ตัวใหญ่เลย ตอนนี้ถ่ายอยู่นี่ก็คือหอมมาก เจ้าหน้าที่เขาก็จะปิ้งแล้วก็ใส่จานไว้ให้เราแบบนี้ เราก็สามารถหยิบได้เลย อันนี้เป็นน้ำจิ้ม ถัดมาตรงนี้เป็นบะหมี่เย็นค่ะ มีเครื่องใส่ด้วย มีพริกแล้วก็มีสาหร่ายนะ มีสองสีให้เลือกนะคะ มีแบบสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็อันที่เป็นสีเขียวแบบนี้ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพวกเครื่องเคียงนะคะ มีหลากหลายเลย ก็จะมียำแมงกะพรุน ยำสาหร่าย หอยหวานปรุงรสก็มี อันนี้น่าทานมาก แล้วก็มีกิมจิ แล้วก็มีสลัดปลาหมึก อันนี้ก็จะมาในส่วนของที่เป็นสลัด สลัดก็มีผักต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ น้ำสลัดมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็มีพวกธัญพืชให้ด้วยโอ้ แซนด์วิชน่าทานมาก อันนี้เป็น เป็นแฮมหมูอบน้ำผึ้ง รับราคา มีขาแกะอบด้วย ถัดมาโซนนี้นะคะ เป็นโซนของก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาก็จะมีให้เลือกทั้งที่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ในส่วนของเนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อวากิวนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็น Asian food อันนี้เป็นส่วนของอาหารไทยนะคะ ต้มยำกุ้งน่าทานมาก ผัดไทย ปอเปี๊ยะกุ้งนะคะ ปลาแซลมอนทอด แล้วก็อันนี้เป็นมัสมั่น เขาก็จะมีเสิร์ฟเป็นแป้งโรตีด้วย เมี่ยงคำน่าทานมาก เขาจัดวางอาหารแบบพิถีพิถันนะคะ โอ้ อันนี้ก็หาทานยากนะคะ ยำส้มโอ เขาก็จะมีส้มตำให้ด้วย อันนี้เป็นลายอาหารจีนนะคะ ก็จะเป็นเครปเป็ดค่ะ แป้งนี่คือแป้งเครปอะค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็นแป้งเป็ดแป้งเป็ดย่างเลยครับผม
เป็นแป้งเครป อ๋อ อ๋อ โอเค
แป้งเหมือนแป้งที่ใช้เป็ดปักกิ่งเลยนะครับตัวนี้แป้งเดียวกันเลย
อ๋อแต่ต่างกันตรงที่ข้างในคือเราใช้เนื้อ
คือตัวนี้มันจะเป็นเนื้อด้วยใช่ครับเป็นเนื้อกับ
โอเค
แล้วเป็ดจะไม่ใช่เป็นเป็ดปักกิ่งที่เป็นเป็ดหนังร่อน ตัวนี้เป็นเหมือนเป็ดย่าง
อืม
ส่วนอันนี้ก็เป็นหมูแดงนะคะ ก็จะอยู่ station เดียวกับเอ่อเครปเป็ดเลย แล้วก็มีหมูกรอบด้วยค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ อันนี้เป็นหมั่นโถ กินกับนมข้นหวาน อันนี้เป็นพระกระโดดกำแพง เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปด้วย อันนี้เป็นโซนของ เอ่อ ติ่มซำนะคะ ติ่มซำก็มีฮะเก๋า มีขนมจีบหมู ซาลาเปาไข่แดงลาวา ซาลาเปาหมูแดง ก็จะใส่ไว้ในนี้ อันนี้ซาลาเปาหมูแดง อันนี้เป็นโซนที่เป็นซุปหม่าล่า วู้เดือดปุดๆ จะมีเครื่องวางไว้ให้แบบนี้ อันนี้เป็นปลาแซลมอนนึ่งมะนาวนะคะ อยู่ข้างๆกับซุปเสฉวน อ่า ขนมจีนน้ำยาปูก็มีนะคะ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปู นี่เขาก็จะวางเครื่องไว้แบบนี้ เราก็หยิบมาได้เลย ข้างในนี้เขาเป็นน้ำใสๆนะคะ เราก็ราดไปเลย อันนี้คือในส่วนของลายที่เป็นอาหารนานาชาตินะคะ เขาก็จะมีเอ่อตั้งแต่สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะ มีสปาเกตตี้คาโบนาร่า นี่แล้วก็อันนี้มีเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ แล้วก็จะมีเป็นกลุ่มของสเต็กนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตัวแรกนี่เลยเป็นสเต็กหมูซอส honey mustard นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสเต็กปลาแซลมอน white wine cream sauce นะคะ แล้วก็จะเป็นสเต็กเนื้อซอสพริกไทยดำ อันนี้เป็นส่วนของลายผลไม้นะคะ เขาก็จะมีถุงมือวางไว้ให้ เราก็จะหั่นผลไม้วางไว้แบบนี้ ถัดมานี้ก็จะเริ่มเป็นในส่วนของน้ำแข็งใส แนวไทยไอซ์บาร์ค่ะ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย น่าทานมากเลย แล้วก็น้ำเขาก็ให้เรามาตักเองตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็นชา กาแฟ น้ำอัดลมต่างๆก็มี
อันนี้เราก็เริ่มเข้าสู่ station ที่เป็นขนมหวานแล้วนะคะ ขนมหวานที่นี่ก็มีหลากหลายเลยค่ะ
ไอศกรีมที่นี่ทั้งหมดเนี่ยเขาจะใช้เป็น Häagen-Dazs นะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าตอนเราจะรับประทานเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยตักให้
ส่วนขนมหวานตรงนี้เนี่ยเขาจะใส่ไว้ในตู้นะคะ เวลาเราจะหยิบก็เขาจะมีที่คีบตักให้ เราสามารถตักได้เองเลยค่ะ น่าทานทุกตัวเลย
เป็นแพนเค้กซูเฟ่นะคะ สายขนมนี่น่าจะชอบเลย มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ช็อกโกแลตมูส mango coconut cake นี่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ ยืนอยู่เป็นจุดๆเลยนะคะ คอยบริการเอ่อเก็บจานที่เรารับประทานอยู่ที่โต๊ะอะค่ะ ให้ไม่เต็มโต๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นโต๊ะเราก็จะแบบโล่ง พร้อมรับอาหารใหม่ๆตลอดเวลา ตัวแรกเดี๋ยวเรามาลองชิมตัวนี้กันค่ะ เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ มาร้อนๆเลย เอ่อ ลอง เราลองแบบตักเข้าไปนี่คือสัมผัสแรกคือความมีความข้นนะคะ ไม่ใส ก็จะเป็นเหมือน เอ่อ อารมณ์แบบซุปเห็ดของแบบซิสเลอร์นะคะ แล้วก็แต่ว่ามีความหอมของทรัฟเฟิลปลายๆ มีทรัฟเฟิลนิดๆ รสชาติดีนะคะ ตัวนี้ เราลองมาชิม ตัวที่เป็น เครปเป็ด นะคะ ในนี้ในส่วนของเครปเป็ดเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นเนื้อ แล้วก็มีส่วนที่เป็นหนังเป็ดด้วย เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน แป้งนี่คือพอเราลองเอาตะเกียบคีบไปนี่ก็มีความนุ่มนะคะ เขาให้น้ำกับน้ำซอสเนี่ยให้เราตักเองได้ ไม่ได้ไม่ได้ราดมาอยู่ในนั้นนะคะ จะมีส่วนที่เป็นน้ำซอส แล้วก็ น้ำจิ้มหวานๆมาแบบนี้ ลองจิ้มเข้าไปเลยแล้วกัน เมื่อกี้เราจิ้มตัวตัวน้ำราดเนี่ยนะคะ น้ำราดมันอารมณ์เหมือนน้ำแบบ เอ่อเป็ด เอ็ม เค เลย รสชาติมีความหอมอร่อยแบบนั้นเลย แล้วก็ แป้งเนี่ยมีความนุ่ม นะคะ ฟีลลิ่งของการที่เรารับประทานเข้าไปก็คือเหมือนทานเป็ดย่าง เอ็ม เค ที่ห่อด้วยตัวแป้งเครปด้านนอกนะคะ ถ้าอยากเพิ่มความหวานก็จุ่มเข้าไป ดีค่ะ อารมณ์เป็ดเป็ด เอ็ม เค ห่ออยู่ในแป้งเลย นี่เขามี ตัวที่เป็นหมูกรอบมาด้วย หมูกรอบ อืม ได้ยินเสียงความกรอบนะคะ หมูกรอบกรอบเลยนะคะ ผิวด้านนอกเนี่ยจะเจอความกรอบก่อน แล้วก็มีส่วนที่เป็นแบบ เนื้อนุ่มๆ เดี๋ยวลองหมูแดง หมูแดงเขาหั่นมาให้ชิ้นใหญ่เลย หมูแดงมีความหอมหมูแดง หั่นมาชิ้นหนานะคะ หั่นมา เราลองทานซีฟู้ดก่อน ตัว หอยนางรมเนี่ย ก็เป็นพอดีพอดี ไม่ได้ว่าถึงกับตัว ตัวใหญ่หรือตัวเล็กเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราลองดู อันนี้เขายังไม่ได้เอ่อ หั่นออกจากหอยนะคะ เราต้องมาแงะเอง แต่ว่าแงะไม่ยากค่ะ อย่างแงะได้ง่ายๆเลย แล้วก็มีกระถินมาให้ด้วย ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม หอยเนี่ย ตัวไม่ใหญ่แต่มีความอวบ นะคะ แล้วก็ สด น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมีความแซ่บ แซ่บเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดของที่นี่คือมีความ แซ่บเลยเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นตัวหอย หอยนี้มาใหญ่ค่ะ โอ้ ตัวใหญ่มาก สดค่ะ มีความเย็นเล็กๆ ไม่ได้เย็นจัดนะคะ กุ้งเผาเขามาไม่ได้เอ่อ ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ ตัวกุ้งก็เนื้อมีความแน่นอยู่นะคะ สดค่ะ เพราะว่าเนื้อเนี่ยยังมีความแน่นไม่ยุ่ย ถ้ากุ้งที่ไม่สดเนี่ยบางทีเรากัดไปแล้วเนื้อมันจะยุ่ย อันนี้ก็ เอ่อ เนื้อสดเลย คุณภาพดีค่ะ ถัดมาตัวนี้นะคะ เป็นส่วนของซูชิเนื้อวากิวค่ะ เขาก็ไม่ได้แบบชิ้นใหญ่เหมือนแบบฟีลเวลาเราไปเหมือนแบบ เอ่อ ร้านข้างนอกที่เขาจะทำเป็นซูชิร้านอาหารญี่ปุ่นหรือร้านแบบคอปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยชิ้นเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้เล็กพอดีพอดีคำ เดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่า เนื้อเขาเป็นยังไง ข้าวเขา ในซูชิไม่ได้ถึงกับใหญ่มากนะคะ ที่โปะมาในเอ่อตัว ซูชิเนื้อวากิว ด้านบนเอ่อมีตัวไข่กุ้งแล้วก็ราดซอสมานะคะ ตัวข้าว เล็กค่ะไม่เยอะ เนื้อไม่เหนียว มีความแบบ texture ของความเคี้ยวได้ เคี้ยวขาดออกจากกันเนาะ แล้วก็ ตัวซอสที่เราชอบเลยอันเนี้ยคือตัวซอสเนี่ยไม่หวานเกินไป คือราดบนซูชิมาแล้วแบบกำลังดีเลยค่ะ บางที่แบบมันจะชูออกมารสหวานเกินไป อันนี้แบบ กลมกล่อมออกแบบ เค็มก่อนมากกว่าหวานนะคะ แต่พอดีพอดีเลยค่ะ อันนี้ในส่วนของเนื้อแกะนะคะเอ่อสัมผัสแรกที่เราทานเข้าไปเนี่ย ตัวน้ำเกรวี่ที่เราราดมาบนเนื้อแกะเนี่ยหอมแล้วก็กลมกล่อมไม่หวานเกินไป ซึ่งเราชอบอยู่แล้วสายไม่หวาน เนื้อแกะดีเลยค่ะ เป็นอีกเมนูที่เราแนะนำนะสำหรับเนื้อแกะ ใครที่แบบอาจจะไม่เคยลองทานเนื้อแกะแล้วแบบอยากลองทานหรือมีความกังวลใจว่ามันจะเหม็นไหมตัวนี้ไม่เหม็นเลยค่ะ ชีส ทานชีสเป็นก้อน อืม ชีสดี ชีสอร่อยเลยค่ะ มีหลายแบบเลย อยู่ตรงลายที่อยู่กับส่วนของสลัดนะคะ อืม อันนี้เป็นส่วนของแฮมนะคะ นี่ แฮมเขาก็หั่นมาพอดีพอดี เดี๋ยวลองชิม เป็นอีกเมนูที่แนะนำค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเป็ดกงฟรี มีความร่อนเลยนะคะ เนื้อออกมาแห้งเลย หั่นได้ง่ายๆ อ๋อ เป็ดมีความหอมเลยค่ะ ด้านนอกเป็น หนังกรอบๆ แล้วก็ข้างในเป็นเนื้อแน่นๆค่ะ อันนี้เป็นตัว กุ้งอบชีส เนื้อเนี่ย texture ต่างกับตัวกุ้งเผาเมื่อสักครู่นะคะ เนื้อมีความยุ่ยกว่า เนี่ย อืม เราว่าเนื้อยุ่ยไปนิดนึงอะค่ะ หอยก็มีนะคะ หอยอบชีส ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากอะ ไม่ได้ถึงกับหอมชีสอะไร เมนูนี้ก็ ก็ทั่วไป อันนี้เป็นไข่ออนเซนเห็ดทรัฟเฟิล อันนี้เป็นสเต็กเนื้อนะคะ เดี๋ยวมาลองดูซิ เขาก็ไม่ได้หั่นเป็นแบบ portion แบบขนาดจานที่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็ดีทำให้เราทานได้หลากหลาย เนื้อก็สามารถหั่นออกได้ง่ายนะคะ ราดน้ำเกวี่มา สเต็กเนื้อดีนะคะ มี texture ให้เคี้ยว เนื้อก็ เอ่อ หนาพอดีพอดี ไม่ได้ถึงกับหนาไป จำคิดว่าเราสามารถบอกที่เคาน์เตอร์ได้ประมาณหนึ่งว่าเราอยากได้แบบ เออ แบบ medium rare สุกมาก สุกน้อยเนาะ อันนี้รู้สึกน่าจะไม่ได้บอกเขา สำหรับจำจำว่าอันนี้แบบ well done ไปนิดนึง คือแบบจำชอบแบบแดงกว่านี้ค่ะ นี่มาแล้ว อันนี้เป็นเกาเหลาเนื้อวากิวนะคะ ในนี้ก็จะมีเอ่อลูกชิ้นสองลูก แล้วก็จะเป็นเนื้อวากิวชิ้นใหญ่ๆมาหนึ่งชิ้น เราชิมน้ำก่อน นี่แบบเอ่อควันของน้ำก๋วยเตี๋ยวเข้ามานี่หอมนะคะ ตัวน้ำซุปชูมาด้วย ด้วยรสเค็มนะคะ เค็มแล้วก็หอมเป็นแบบน้ำซุปเนื้อค่ะ แล้วก็เอ่อตัวเนื้อวากิวเนี่ยสามารถเอ่อฉีกออกจากกันได้ง่าย สำหรับเราเราว่าก๋วยเตี๋ยววันนี้เป็นรสชาติที่ชูด้วยรสเค็ม เดี๋ยวเราลองกินตัวเนื้อนะคะ ตอนที่ทำอ่ะเขาไม่ได้เอาเนื้อไปลวกเนาะเขาก็คือทำลวกลวกลูกชิ้นลวกผักเสร็จปุ๊บเขาก็เอาเนื้อสดวางบนจาน แล้วก็ราดน้ำก๋วยเตี๋ยวหนึ่งทีเสร็จ ตัวเนื้อนุ่มค่ะ มี texture เนื้อให้เคี้ยว เคี้ยวง่าย เคี้ยวออกจากกัน แล้วก็ตัวเนื้อ เอ่อ มีความหอมของเนื้อค่ะ อันนี้คือส่วนของกุ้งเทมปุระนะคะ กุ้งมาชิ้นใหญ่ๆเลย จิ้มไปเลย น้ำจิ้มเขาเป็นแบบ เป็นน้ำจิ้มแล้วก็หัวไชเท้าแยกให้เราตักใส่เอง กัดลงไปแป้งกรอบอะค่ะ แล้วก็ตัวกุ้งอะค่ะ กุ้งเขาชิ้นใหญ่มาจนถึงแบบสุดของปลายแป้งเลยอะค่ะ ตัว ซาซิมินะคะ เขาก็หั่นพอดีพอดีไม่ได้หนาหรือบางเกินไป ปลาสดใช้ได้นะคะ เนื้อไม่ได้ยุ่ย มีความสดค่ะ ได้มาตรฐาน ปลาเขาก็มีอยู่หลายตัวอยู่นะ เอ่อ สดทุกตัวที่ลองชิมมา อันนี้เป็นตัวไข่ปลานะคะ ห่อด้วยสาหร่าย แล้วก็เป็นส่วนของแซลมอนเบิร์นนะคะ แล้วก็มีแบบ ไข่สีดำๆบนนี้แบบนี้ แล้วก็ราดซอสมา ในส่วนของ ซูชิกับแซลมอนเนี่ย เอ่อ ตัวข้าวเนี่ยใหญ่กว่าตัวซูชิที่เป็นเมื่อสักครู่ที่จอมทานเป็น เอ่อ ตัวเนื้อวากิวซูชินะคะ อันนี้ ข้าวมาก้อนใหญ่กว่า ตัว ซูชิแซลมอนเนี่ย ด้วยความที่ข้าวใหญ่อะ แถมกับ ทานเข้าไปข้าวมีความแฉะไปนิดนึงสำหรับจอมนะคะ ข้าวแบบแฉะ แต่ตัวแซลมอนเนี่ย หอมความเบิร์นมา แล้วอันนี้ ซูชิไข่ปลาตัวนี้โอเคค่ะ ตัวไข่ปลาทานไปเนี่ย มีรส อ่ะ มีลูกใหญ่อยู่นะคะ กัดไปเนี่ยโป๊ะแตกเนี่ยมันก็จะมีความแบบ หวานๆเค็มๆ ส่วนข้าวสำหรับจอมจำว่าแฉะไป ขนมจีนน้ำยาปู เส้นของขนมจีนน้ำยาปูเขา เขาเล็กมากเลยอะ รสชาติขนมจีน รสชาติของตัวน้ำยาแบบอร่อยเลยค่ะ อ๋อมี มี มีแบบ เนื้อปูมาแบบ เอ่อ จะฝอยๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แต่รสชาติดีนะคะ ออก เอ่อ หอมแล้วก็มีรสเผ็ดอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็ทานได้ไม่ได้เผ็ดจัดเกินไป รสชาติเข้มข้นเลยค่ะ ผัดไทยนะคะ เราตักขึ้นมานี่คือแบบเส้นนุ่มเลย ปกติบางทีแบบ เหมือนทำไว้ปริมาณมากแบบเนี้ย บางทีแบบเส้นมันจะแบบกระด้างนะคะ อันนี้คือยังเส้นนุ่มอยู่ รสชาติที่ทานเข้ามาคือ สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้นอกเหนือจากเส้นนุ่มเนี่ย รสชาติเขาจะกลางๆนะคะ ทานง่ายๆ ไม่ได้ว่าเค็มจัดหรือว่าหวานเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นี่ เมนูนี้เป็น พระกระโดดกำแพงค่ะ มาร้อนๆเลยนะคะ ข้างในเขาก็จะมีแบบ เห็ดหอม มีแบบเครื่องยาจีนต่างๆนะคะ เยอะเลย เดี๋ยวเราลองชิมน้ำซุป ต้องระวังดีๆ มันร้อนอยู่นะคะ รสอ่อนๆค่ะ ไม่เค็มจัด นี่อันนี้ เป็นเมี่ยงคำ นี่เป็นเมนูของโปรดเรา เมี่ยงคำเขาแบบ ห่อไว้เป็นพอดีคำไว้ น่าทานมากนะคะ ใส่แก้วช็อต เมี่ยงคำรสชาติดีมาก คือ ตัวน้ำเนี่ยเขาทำน้ำราดตัวเมี่ยงคำเนี่ย หวานพอดีพอดี แต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ่อมันชูโรงให้ตัวเมี่ยงคำเนี่ยอร่อยก็คือมะนาวสด เครื่องข้างในเนี่ยมะพร้าวคั่วต่างๆเนี่ย กุ้งแห้งที่อยู่ในนี้เนี่ย ของใหม่ของมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอกัดเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบ แห้งๆกระด้างกระด้างอะค่ะมันมีความหอม ถั่วก็หอม มะพร้าวก็หอม น้ำจิ้มแบบกลมกล่อมตัวยำส้มโอก็ดีค่ะ เอ่อเนื้อส้มโอเนี่ย มีความแน่นแต่หวาน เอ่อ แล้วก็ตัว เหมือนแบบเครื่องยำเนี่ย หอมมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูที่หายากที่ไม่ค่อยจะหาทานได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเมนูที่ไม่น่ามองข้ามค่ะ อันนี้เป็น ลาบหมูทอดค่ะ มองจาก texture ด้านนอกอันนี้เราก็ ทานไปหยิบตอนชั่วโมงที่สองผิว texture ด้านนอกดูแห้งนะคะ ดูแห้งไป เราคิดว่านี้อาจจะวางไว้นานแล้วอะกระด้างนิดนึงแต่รสชาติแบบ รสชาติโอเค แต่ผิวข้างนอกมันเหมือนโดนลมแล้วสักพักหนึ่งอะค่ะ นี่แล้วนี่เราก็มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะตบกันที่ ขนมหวาน เอ่อวันนี้เรา เลือกเป็นตัวไอศครีมไฮเกนดาสเนาะจะมีเจ้าหน้าที่ตักให้แล้วก็เลือกมาเป็นตัวรสช็อกโกแลตรสกาแฟ แล้วก็ รสชาเขียว นะคะ ราดมาโอ้เนื้อนุ่มเลย ทานกับไอติมก็น่าจะ อร่อย ไอศครีมอร่อย ของหวาน น่าทานมาก ของหวานอันนี้เดี๋ยวจำจะให้พี่บีเคทานให้หมดเลยค่ะ จิบกับน้ำชาร้อนๆ จริงๆมาถึงในช่วงสุดท้าย ถ้าให้ เราสรุปโดยรวมของที่ร้านนี้นะคะจำว่าได้มาตรฐาน standard เหมือนแบบ feeling เหมือนเราไปรับประทานแบบ บุฟเฟ่โรงแรมนะคะ ความแบบ เอ่อน่าสนใจของที่นี่ก็คือว่าเขามีลายอาหารที่หลากหลาย ถ้าคนชอบทานอาหารที่หลากหลายเนี่ยรอบๆเขาก็จะมีเป็นพวกลายอาหารอยู่รอบด้านนะคะ เขาจะมีทั้งหมดหก station เริ่มตั้งแต่ ที่เป็นซีฟู้ดแล้วก็มาส่วนของอาหารญี่ปุ่นที่มีทั้งซาซิมิ มีทั้งซูชินะคะ แล้วก็มาเป็นลายอาหารไทยนะคะ หลังจากนั้นเขาก็มีลายอาหารจีน แล้วก็เป็นลายอาหารแบบนานาชาติ รวมถึงชากาแฟก็มีครบนะคะ
แล้วก็จบลายสุดท้ายที่ขนมหวานนะคะ ซึ่งมีขนมหวานหลากหลายมากมายเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง feeling ของเรามาที่เนี่ยควรจะมาเป็นครอบครัวมาเป็นหมู่คณะมาประชุมมากินทีมอะไรเนี่ยที่เนี่ยเอ่อโอ่อ่ากว้างขวางรองรับได้ ตอนนี้เขาประกาศ
Great Harbour will be closed in fifteen minutes.
เหลืออีก สิบห้านาที
We hope you enjoy our
เอ่อที่นี่เนี่ยถ้าเราแบบเอ่อจองเราไปดูที่เพจหรือหรือตัวหน้า Facebook ของเขาอะจำว่ามันมีโปรโมชั่นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นค่ายมือถือต่างๆ หรือจองผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างวันนี้จำก็จองผ่านแอปพลิเคชันของ HungryHub มาเนี่ยก็จะได้อีกเอ่ออีกราคาหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกอีกอีกดีลที่ดีที่เอ่อมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย แล้วจำว่าข้อสุดท้ายที่สำคัญอีกข้อหนึ่งจำว่า เรามาทานที่เนี่ยเราไม่ต้องมีความกังวลใจกับเรื่องเวลาเท่าไหร่เรารู้สึกว่าเราทานได้แบบเอ่อเวลาเหลือๆเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ่ออยากหาอีกทางเลือกหนึ่งจำว่าที่นี่ก็ดีและที่นี่จองง่ายนะคะ ไม่ต้องรอคิวเป็นเวลานานอย่างจอมจองมาเมื่อคืนเอง วันนี้ก็มาได้แล้ว เพราะว่าที่นั่งเขาแบบมีจำนวนเยอะมากค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ คลิปแนะนำอาหารแบบนี้หรือ ประสบการณ์ต่างๆที่จอมไปทานในแต่ละที่ที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ